หืมเธอเปิดไม่ออกเลยฉันเปิดออกไหมล่ะ
ผู้กัน
อ๋อ
ไอ้ผู้ชายนิสัยไม่ดี
เฮ้ยเดี๋ยว
เราเลิกกัน เราเลิกกันเราเลิกกันเราเลิกกัน
พูดไม่เข้าหู เอ้ยผัดอิง นี่กินขนมไหมซื้อมาเผื่อ
ไม่เอาอ่ะเดี๋ยวมันกินแล้วมันอ้วนเดี๋ยวผู้กันไม่ชอบ
ไม่เป็นไรหรอกเธอก็ดูไม่อ้วนนะใช่ไหมคะ
ใช่แต่พิมพ์เธอดูอ้วน
เดี๋ยวเหอะเดี๋ยวเหอะ
เดี๋ยวเธออะไร
ผู้กันเราถามอะไรหน่อยสิ ผู้กันว่า เราอ้วนไหมอ่ะ
ฮะ อ๋อ ไม่อ้วนเลย
ไม่จริงอ่ะทำไมไม่จริงใจอ่ะเป็นแฟนกันก็ต้องจริงใจกันรู้ไหมบอกเราตรงๆได้เลยนะ
บอกกันตรงๆเหรอ อ้วนอ้วนก็ได้
ฮะเธอว่าเขาอ้วนเหรอ
เฮ้ยไม่อ้วนมากไม่อ้วนมากอวบกำลังน่ารัก
อะไรอ่ะฉันไม่ได้ถามว่าอวบหรือไม่อวบฉันให้ตอบให้ตรงคำถามว่าอ้วนไหมตอบมาได้เลย
โอ้ยอะไรวะ อ้วนก็ได้อ้วนนิดหน่อยอ้วนนิดหน่อย
ฮะ ก็คืออ้วนใช่ไหมอ่ะ <laughs> นี่เธอถามว่าเขาอ้วนเหรอ
เฮ้ยหยุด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 ไม่อ้วนแล้วกันหุ่นกำลังดีกำลังน่ารักเลย
ผู้ชายก็แบบนี้แหละหลอกลวงโกหกปิ้นป้น เราเลิกกันเถอะผู้กัน
ครับสรุปเขาเลิกกันเรื่องอะไรนะ
เลิกกันเพราะว่าอ้วนหรือไม่อ้วนนะแล้วก็เรื่องโกหกหรือไม่โกหก
ขอโทษ
โอ้ยไม่ต้องเลย
ไม่อ้วนก็ได้
โกหกอีกแล้วอ่ะ
เอออ้วนก็อ้วน
ติดเกมไม่สนใจเรา
ไปยิงไปยิง
ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
ไปเอา objective
ฮะ
objective ไงนั่นน่ะ
อ๋อเออโอเคโอเคโอเค
เออ นี่ ไปยิงไหม เข้า
ผู้กัน
เฮ้ยเออไอ้วงมาวงมา
ผู้กัน
เออ
ผู้กัน
อะไร
ยิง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 มาช่วยหน่อยมาช่วยหน่อย
เออ
ดูดิพิมพ์
ช่วยอยู่ช่วยอยู่
ดาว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 
เอออย่างนี้แหละผู้ชายอ่ะติดเกม
เอ้ยแตกหนึ่งแตกหนึ่ง
ดาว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 
เป็นซะเอง
เฮ้ยข้างหน้ามีคนข้างหน้ามีคน
โอ๊ย เปิดไม่ออกอ่ะ
เธอเปิดไม่ออกเลยฉันเปิดออกไหมล่ะ โอ้ยให้แฟนเธอเปิดเถอะ
ผู้กัน
อ๋อ
อืม
ขอบคุณนะ เฮ้ยมาครับครับครับ
อืม ได้
เข้า
พิมทำไม การกินน้ำเราเกือบหมดเลยอ่ะ
เขาคงคิดว่าเธอให้เขามั้งใจเย็นนะคุยกันดีๆ
เกือบตายเกือบตายเลือดเหลือหนึ่งครับช่วยด้วย
โอ้ใช่ใช่
ก่อนคุยกันดีๆ
บางอยู่
ผู้กัน
อยู่บางอยู่
เออ
ผู้กัน
เป็นอย่างไรพวกเขาเป็นคนแสดง
อะไรวะอะไรวะ
ผู้กัน
ลากหัวผม
อะไร
ทำไมผู้กันถึงแย่งน้ำเราไปกินน่ะ
ไม่ได้กินหรอกเหรอ
ไม่ได้ให้กิน
ก็เห็นเอาน้ำมาให้กำลังคอแห้งพอดีเลย
โอ๊ย เขาแค่อยากให้เธอเปิดขวดให้เฉยๆ
เอ้าแล้วทำไมไม่เปิดเองล่ะ
ถ้าเราเปิดได้เราจะให้เธอเปิดไหมอะ
เออเอามาจะเล่นต่อ มา
เฮ้ยเกือบตายเลย
โอ้โห เลือดเหลือ 0.5ช่วยด้วย
ผู้กัน ยังไม่สนใจ ไอ้ผู้ชายนิสัยไม่ดี
เฮ้ยเหลือ5 คน
เราเลิกกัน
คนเยอะเกิน
เราเลิกกัน เราเลิกกันเราเลิกกันเราเลิกกัน
ฉันว่าเธอบอกไปตอนเนี้ยเขาก็ไม่ได้ยินหรอกเขาอยู่ในโลกของเกมอ่ะ
ดาวหนึ่งดาวหนึ่งดาวหนึ่ง ไอ้หมดตี้หมดตี้ อีกตัวเดียวอีกตัวเดียวอีกตัวเดียว
ใจเย็นนะ
เราเลิกกัน
เปลี่ยนเกมครับ
อิง
เข้าไป
เฮ้ยเฮ้ยครับอย่าเล่นโง่สิ
เอ้า โอ้
เร็ว
เข้ารถเข้ารถเข้ารถเร็ว
เป็นคนง่ายง่าย
นักเรียนคะวันนี้พอแค่นี้ก่อนพักกลางวันทานข้าวได้ค่ะ
นักเรียนทั้งหมดทำความเคารพสขอบคุณค่ะคุณครู
ขอบคุณครับ เอ้าจะพูดสวัสดีทำไม
เอ้ยลืม ป้าเพื่อนๆเราไปกินข้าวกัน
พวกกันเราไปกินอะไรกันดีอะตอนเที่ยงอะ
อะไรก็ได้ตามใจอิงเลย
เฮ้ยไม่เอาอะฉันอะตามใจผู้กันอยู่แล้วฉันเนี่ยเป็นคนง่ายๆกินอะไรก็ได้แล้วแต่ผู้กันเลย
เอออิงนี่นะกินอะไรก็ได้เป็นคนง่ายๆอ่ะ
นั่นสิดีเนาะไม่เรื่องเยอะ
เออ
กินอะไรก็ได้อ๋องั้นก๋วยเตี๋ยวแล้วกัน
โหไม่เอาอะอากาศร้อนจะตายอยู่แล้วยังจะกินก๋วยเตี๋ยวอีก
ถ้ากลัวร้อนก็ บะหมี่แห้งเอาไหม
บะหมี่แห้งไม่เอาบะหมี่แห้งมันฝืดคอ
ฝืดคอเหรองั้น ข้าวขาหมูไหมอร่อยด้วย ไม่ฝืดคอแฉะๆหน่อยเอาไหม
ข้าวขาหมูจะบ้าเหรอกินข้าวขาหมูก็อ้วนตายพอดีสิ
เฮ้ยไม่อ้วนหรอกเธอก็สั่งเนื้อล้วนสิ
เนื้อล้วนๆเนื้อล้วนๆจะไม่อร่อยอะไรข้าวขาหมูมันต้องกินหนังหนังนุ่มๆมันถึงจะอร่อย
เฮ้ย ข้าวมันไก่ข้าวมันไก่หนังไม่อ้วนเท่าขาหมูด้วยเอาไหม
โอ้ยไก่มันมีฮอร์โมนไม่รู้หรือไงเดี๋ยวฉันก็โตกว่าวัยหรอก
โอ้ยงั้นอาหารตามสั่งไหม ตามใจเลยอิงจะกินอะไรสั่งตามสบายเลย
อาหารตามสั่งเหรอไม่เอาอ่ะร้านนั้นอะทำช้าจะตายเจนะกว่าจะทำกว่าจะได้กว่าจะได้กินก็ไม่ได้กินกันทั้งที
โอ้ยแล้วเธอจะ กินอะไรอิง
กินอะไรก็ได้ฉันเป็นคนง่ายๆอยู่แล้ว
เอออิงเป็นคนง่ายๆนะ
เป็นคนง่ายง่ายง่ายมาก
เอ๊ะ
แล้วเราจะไปกินอะไรกันดีอ่ะ
ไม่กินแล้วโอ๊ยอะไรนักหนาเนี่ยเรื่องมากจะตายผู้หญิงง่ายๆอะไรเนี่ยฮะกินคนเดียวก็ได้วะเลิกคบเลิกคบคนแบบเนี้ย
เออเออ พูดกัน
เอ้ยพิมพ์ทำไมพูดกันด่าแบบนั้นอ่ะเราเป็นคนง่ายๆไม่ใช่หรอ
ใช่ทำคนง่ายๆ <laughs>
ใช่ไหม
ไปดีกว่าลาก่อนนะอิง
ใช่
เอ้า
แล้วโชคดี
แต่เป็นคนง่ายๆใช่ใช่
ทำคนง่าย
กินข้าวผัดใส่แม็กกี้ไป
แล้ว
ปากกับใจไม่ตรงกัน
พิมพ์เราไปสยามกันไหม
อุ้ยวันนี้ฉันไม่ว่างอะดิ เอางี้ ชวนแฟนเธอไปดีจะได้ไปเดินสวีทกันสองคนไง เออดีไหมล่ะแบบไปเดินซื้อกินข้าวด้วยกันยืนฟังเพลงหวานๆด้วยกันอะไรอย่างเงี้ย อุ้ย
ก็ดีนะ
ไปวันอื่นได้ไหม
วันนี้พิเศษเหรอแต่เขาอยากไปวันนี้อ่ะได้ไหม งั้นเธองดเรียนวันหนึ่งเนาะ
งดเรียนไปสยามเหรอโหอิงแม่เรารู้อะเราตายแน่เลยนะไปวันหลังเถอะนะ
งั้นฉันไปคนเดียวก็ได้
เฮ้ยจะดีเหรอไปคนเดียวอะ
ดีสิ
แล้วเวลาช้อปปิ้งนี่ต้องถือของเยอะอะถือไหวเหรอ
ไหวอยู่แล้วไม่มีปัญหา
แล้วเวลาไปกินข้าวนี่กินคนเดียวไม่เหงาเหรออิง
ไม่เหงา ดีซะอีกจะได้ไม่ต้องมาเถียงกันว่าไปกินร้านไหน
เอาแล้วไปคนเดียวได้แน่นะ
แน่
จริงนะ
จริง
The next day.
ครับนายทำการบ้านเสร็จยังเนี่ย
เพราะอย่างฉันน่ะ
เสร็จแล้ว
ไม่เคยทำเลย
อ้าวอิงเมื่อวานไปสยามมาเป็นไงสนุกไหม
สนุกอะไรเราฉันนั่งกินข้าวฉันก็ต้องนั่งกินคนเดียวมีแต่คนมองฉันฉันอายไปหมดเลยอะเดินช้อปปิ้งใช่ไหมฉันถือจนแขนหักไปหมดแล้ว
ใจร่มๆนะอิง
ล้มอยู่
โย่สวัสดี เอ้าอิงเป็นไงไปเที่ยวสยามสนุกไหม
สนุกบ้าอะไรปล่อยให้ฉันไปเดินคนเดียวแบบนั้นได้ยังไงอะฮะ
เอ้าก็เธอบอกให้ไปคนเดียวไม่ใช่เหรอ
ไปคนเดียวบอกว่าได้เท่ากับไม่ได้อะ เนี่ยวันนี้เธอยังทิ้งเราไปเลยอะวันข้างหน้านะเธอก็ต้องทิ้งเราอยู่ดีงั้นวันเนี้ยเราเลิกคบกันเถอะ
เอ้าอิงใจเย็นๆดิเลิกคบอะไรอ่ะ
ไม่ยงไม่เย็นแล้ว
ไหนเมื่อกี้บอกล่มอยู่
ล่มอยู่
อิงขอโทษ
ไม่ขอโทษไม่ต้องมาขอโทษ
แล้วเมื่อวานอิงบอกไปคนเดียวได้ไม่ใช่เหรอ
เออก็ใช่
ทำไมเป็นเงี้ย
ก็ไม่รู้ฮะ
ตามเช็คทุกฝีก้าว ครับพี่นายตัดผมทรงอะไรเนี่ยฮะ
แสกข้าง
ทรงแสกข้างเดี๋ยวนี้เป็นหนุ่มเต็ดดีแหม
เท่จัด
เพื่อนๆสวัสดี
อ้าวอรุณสวัสดิ์
ผู้การเมื่อวานน่ะเลิกเรียนแล้วกลับบ้านเลยไหม
กลับบ้านเลยทำไมหรอ
แน่นะ ไม่ได้แวะที่ไหนนะ
แน่แน่แน่ทำไมหรอ
แล้วกลับถึงบ้านกี่โมง
6 โมง มั้ง
ไหนบอกว่ากลับบ้านเลยไงแล้วทำไมเมื่อวานถึงกลับ6 โมงอ่ะปกติกลับบ้าน5:45ไม่ใช่หรอ
ไม่ได้ดูเวลาไงก็ประมาณเอา ประมาณ5:45แหละประมาณนั้นแหละ
ตกลงยังไงกันแน่กลับถึงบ้านกี่โมง
5:45เป๊ะเลยโอเคไหม
ใช่ใช่ใช่
แล้วอยู่บ้านอ่ะได้คุยโทรศัพท์กับใครไหม
เออเมื่อวานนี้เหรอ ไม่น่ามีนะ
แล้ว Line IG DM Message ได้คุยอะไรกับใครไหม
เอออ๋อมี
มีเหรอใครอ่ะใครบอกฉันมานะใครอ่ะใครบอกมานะใคร
ครับครับไงครับ
เออเออเออใช่ใช่ใช่ ก็คุยเรื่องเล่นเกมไง
อืมใช่ใช่
แล้วไป แล้วนอกจากครับเนี่ยยังมีใครไหม
เออไม่มี
ขอดูโทรศัพท์หน่อย
ดูโทรศัพท์เลยเหรอทำไมอ่ะ
เอานะ ไหนเธอบอกว่าเธอไม่ได้คุยไงแล้วคนชื่อสมรคือใคร สมรมันเป็นใครบอกฉันมานะ
สมอนมันแม่ฉัน
ฮะ แม่เหรอ แล้วไป
โอ้ยคนอย่างเงี้ยเลิกคบเลิกคบไปเลย
เลิกคบอีกแล้วเหรอ
ผู้การเราเลิกคบเรื่องอะไรอ่ะ
เรื่องอะไรล่ะเธอตามติดฉันทุกฝีก้าวเลยแม่ฉันเนี่ยเธอยังจะฆ่าฉันเลยเนี่ยฮะ เลิกคบคนแบบเนี้ย
เออ
พิมพ์นี่ฉันผิดเหรอ
ไม่ผิด ไม่ผิด เธอถูกต้องแล้วมิ้ง